สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ by นู๋เล็กแดนปลาแดกค่ะมื้อนี้นู๋เล็กสิมาวิเคราะห์บอลคู่ใดลีกใดนะคะ ก็ต้องฝากพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กพร้อมเด้อค่ะ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ จะบ่ได้พลาดที่เด็ดบอลดีๆจังเช่นมื้อนี้ กับนู๋เล็กในทุกๆมื้อเลยนะคะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 19 เดือน 8 ค่ะ 2021 นะคะ แต่ก่อนเข้าสู่ช่วงวิเคราะห์บอลนะคะ นู๋เล็กจะไปเท้าความของเมื่อวานก่อนเด้อค่ะ ที่นู๋เล็กวิเคราะห์ไว้นะคะเมื่อวานนู๋เล็กวิเคราะห์ อยู่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ เป็นคู่ของเบนฟิก้าค่ะปะทะ PSV นะคะ คู่นี้นู๋เล็กอะฟันธงที่เด็ดไปทางเบนฟิก้านะคะก็ให้เขากินเต็มไปด้วยสกอร์2-1ค่ะ ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่ติดตามนู๋เล็กพร้อมเด้อค่ะ ต่อกันที่ฟุตบอลในมื้อนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกยูโรปาลีกค่ะ เป็นคู่ของแรนเดอร์นะคะปะทะกาลันตาซาลายค่ะ คู่นี้สิแข่งเวลาเที่ยงคืนนะคะเลยราคาบอลเปิดมาที่กาลันตาซาลายนะคะ ต่อราคาบอลปปบวก10นะคะ สำหรับสถิติการพบพ้อกันของทั้งสองคู่นี้นะคะ ยังบ่ทันได้เคยพ้อกันจักเทื่อนะคะ หานัดหลังสุดนะคะของแรนเดอร์นะคะก็ เป็นสถิติที่ ชนะ 3 แพ้1นะคะ ส่วนกาลันตาซาลายนะคะ หานัดหลังสุดนะคะ แพ้ 3 ชนะ 2 นะคะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในมื้อนี้นะคะ ยูโรปาลีกค่ะ เกมในรอบเพย์ออฟนะคะ นัดแรกแรนเดอร์นะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมกาลันตาซาลายค่ะ โดยเจ้าบ้านแรนเดอร์นะคะ ภายใต้การเฮ็ดทีมของโทมัสเบิร์กนะคะ ยังพาทีมเฮ็ดผลงานได้ดีมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งเกมที่แล้ว เขาก็เอาชนะวีบอกมาในเกมลีกมาได้อีกนะคะเฮ็ดให้ตลอด9เกมหลังสุดกับทุกรายการ ของพวกเขาก็ยังคงบ่ทันได้แพ้ไผเลยค่ะ ส่วนทางฝั่งของกาลันตาซาลายนะคะ ทีมเยือน ภายใต้การเฮ็ดทีมของฟาทิปทริมค่ะ ยังพาทีมเฮ็ดผลงานได้ดีอยู่นะคะ ซึ่งเกมที่แล้วก็ประเดิมเก็บชัยในเกมลีกมาได้เหนือกิริซันสปอร์ตนะคะ เฮ็ดให้ตลอด 3 เกมหลังสุด ของพวกเขายังบ่ทันได้แพ้ไผค่ะ นู๋เล็กเบิ่งแล้วเกมนี้นะคะแลนเดอร์มาตรฐานของผลงานก็ยังเฮ็ดได้ดีมาต่อเนื่องนะคะ แม้ว่ากาลันตาซาลาย สื่อสั้นจะยังดีกว่า แต่ก็น่ามีลุ้นเอาอยู่แน่นอนนะคะ ที่เด็ดมื้อนี้นะคะ นู๋เล็กก็เลยเลือกฟันร่องไปทางแรนเดอร์นะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะเป็น1-1ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทัศนะเกมในมือนี้นะคะ ในมือนี้นะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องมีความคิดเห็นจังใดนะคะ นู๋เล็กก็อยากจะฝากอย่างหนึ่งนะคะก็คือคอมเมนต์ใต้คลิปให้นู๋เล็กแน่เด้อค่ะ แล้วนู๋เล็กนะคะจะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ก่อนจบคลิปนี้นะคะ นู๋เล็กก็อยากจะฝาก Facebook Fanpage ของนู๋เล็กไว้พร้อมเด้อค่ะ ชื่อเฟซนู๋เล็กปิ๊กกาจูค่ะ แล้วก็เพจผู้หญิงวิเคราะห์บอลนะคะ ตรงนี้นู๋เล็กจะอัปเดตข่าวสารเรื่อยๆเลยเด้อค่ะ มื้อนี้นู๋เล็กก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะคะ ที่ติดตามและรับฟังนู๋เล็กจนจบคลิปนะคะ แล้วถ้าอยากได้ทีเด็ดบอลหรือกลุ่มบอล VIP นะคะก็แอดไลน์มาที่ @ID นูเล็ก_789 ได้เลยเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ นู๋เล็กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ